ก็นะครับไอ้ครั้งก่อนผมได้ลงคลิปนี้ไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับไอ้พี่ๆหลายคนก็ได้ดูกันแล้วนะครับผมลงไปนะครับปราบนกพี่ๆมาดูกันนะครับ ตอนที่ผมลงไปตอนนั้นนะครับก็สักประมาณ 3-4 เดือนได้แล้วนะครับน้ำก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับพี่ๆมาดู คือผมบอกแล้วนะครับว่าน้ำมันจะไม่แห้งนะครับก็หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับไอ้ต่างๆนานานะครับกับคลิปที่ผมลงไปนะครับว่าถ้าเกิดกินน้ำนี้เข้าไปนะครับก็ตายนะครับก็หลายๆอย่างนะครับไอ้พี่ๆเขาคอมเมนต์มาก็มีทั้งดีและก็ไม่ดีผมก็ไม่ได้แนะว่าเข้าป่าแล้วจะต้องมากินน้ำนี้นะครับคือในกรณีที่ว่าเราหลงป่านะครับไม่มีน้ำจะกินก็คือกินเพื่อประทังชีวิตถ้าไม่กินก็อดตายนะครับก็เลือกเอานะครับว่าจะกินน้ำในตอนนี้หรือว่าจะอดตายปลาตรงนี้นะครับมันเป็นของอาถรรพ์นะครับตามธรรมชาตินะครับก็คือน้ำในตอนนี้จะไม่มีวันแห้ง นะครับต่อให้ตักออกตักออกตักออกไปน้ำใหม่มันก็จะขึ้นมามันก็เหมือนคล้ายๆกับตาน้ำผมก็เคยลงไปเต็มคลิปครั้งนึงแล้วนะครับก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับก็โอเคนะครับ